ก็เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาทิ้งเขาไม่ต้องการ มันก็เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ ดังนั้นเราก็คิดว่าร่างกายของเรากับร่างกายพระติสสะ พระติสสะท่านตายได้ชั้นใดเราก็ตายได้ชั้นนั้น คนอื่นเขาตายได้ชั้นใดเราก็ตายได้ชั้นนั้น แต่ว่าบุคคลตัวอย่างคือพระติสสะท่านตายจากความเป็นคนแต่ท่านไปนิพพาน อันนี้อย่างเรามันต้องตายเหมือนกันเราจะไปไหน ถ้าเราอยากจะไปนิพพาน รู้จักการให้ทานรู้จักการรักษาศีลอันนี้ยังไปนิพพานไม่ได้โดยเฉพาะ แต่ว่าการให้ทานก็ดีการรักษาศีลก็ดี สามารถเราเกิดเป็นเทวดาและนางฟ้าบนสวรรค์ที่กามาจวางกามาวจรได้ ต่อมาก็มีอีกกรรมหนึ่งที่ทำให้เราเป็นพรหม คือเรารู้จักการให้ทานด้วยรู้จักการรักษาศีลด้วย และก็รู้จักการเจริญภาวนา อย่างที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะทำในวันนี้เขาเรียกภาวนา ถ้ากำลังใจของเราสามารถเข้าถึงฌานสมาบัติได้ เวลาจะตายจริงกำลังใจเราจับที่ฌานสมาบัติ เวลานั้นตายจากความเป็นคนเราเป็นพรหม แต่หากว่าถ้าเราต้องการนิพพาน ก็พิจารณาตามวิปัสสนาญาณตามที่กล่าวมาแล้วในเรื่องความตาย ว่าอนิจจาวัฏสังขารา ซึ่งแปลจากภาษาบาลีว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ ขึ้นที่ว่าร่างกายของเรานี้มันมีสภาพไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนในท่ามกลางมีการสลายตัวในที่สุด อุปาทิวธรรมิโนเมื่อมีการเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป คำว่าเสื่อมของร่างกายก็หมายความแล้วเกิดที่แรกเราเป็นเด็กเล็ก แต่ต่อมาร่างกายก็คลายตัวจากเด็กเล็กเป็นเด็กใหญ่ที่เข้าถึงความเสื่อม แต่ส่วนใหญ่เราเรียกว่าความเจริญ แต่ความจริงมันเดินเข้าไปหาความเสื่อมคือเดินเข้าไปหาความตาย จากเด็กเล็กเป็นเด็กใหญ่ เราชอบ จากเด็กใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวเราชอบ แต่ความจริงที่เราชอบที่เราโตขึ้นแข็งแรงขึ้นในร่างกายสมบูรณ์ขึ้นแต่เราไม่ทราบ เราไม่นึกถึงความจริงว่ามันเดินเข้าไปหาความตาย ถ้าจากหนุ่มจากสาวก็เป็นวัยกลางคนนี่โดยปกติธรรมดานะ จากวัยกลางคนก็เป็นคนแก่จากคนแก่ก็ตาย แต่คนที่ไม่แก่มันก็ตายเยอะแยะไปที่จะบอกว่าขึ้นเที่ยวความตายไม่มีนิมิตหมาย จะตายเมื่อไหร่ก็ได้ และกล่าวถึงต่อไปอุปัตตวานิรุชันติ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปคือความตายเตสังโมปสโมสุโข ท่านบอกว่าการเข้าไปสงบกายนั่นชื่อว่าเป็นสุข นั่นก็หมายความว่า เราจะไม่มีร่างกายอย่างนี้อีกในการที่มีร่างกายสงบเป็นแค่นี้ เรามีการเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ต่อไปขึ้นเชื่อความเกิดจะไม่มีกับเรา ถ้ายังมีความเกิดเพียงใดความตายก็มีเพียงนั้นความเสื่อมก็มีเพียงนั้นและเราต้องไม่เกิด เราต้องไม่เกิดเราทำยังไง ก็ต้องเป็นคนที่มีทานสมบูรณ์แบบ มีศีลสมบูรณ์แบบ มีสมาธิวิปัสสนาญาณสมบูรณ์แบบ เมื่อมีทานบารมีครบถ้วนจิตคิดจะสงเคราะห์อยู่เสมอ ให้คำว่าอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครมาเป็นของเราเราไม่มีในเรา แต่ว่าจิตใจต้องการให้ทานมีในเราอย่างนี้เรียกทานสมบูรณ์แบบ ถ้ามีศีลสมบูรณ์แบบก็หมายความจิตเราทรงพระวิหารสี่ จิตมีเมตตาความรักกรุณาความสงสาร มุตตามุทุตาจิตอ่อนโยนไม่ฉาเสียใครใครได้ดีพอยินดีด้วยอุเบกขาวางเฉย ถ้าพรหมวิหารสี่ทรงตัวศีลก็ทรงตัว และต่อจากนั้นไปเมื่อพรหมวิหารสี่ทรงตัวศีลทรงตัวและสมาธิไม่เกิดเอง เมื่อมีศีลและสมาธิก็เกิด เมื่อสมาธิเกิดใจเยือกเย็นขึ้นมาเป็นปัญญาก็เกิดไม่เกิดเองไม่เกิดเพราะปัญญาก็เกิดเพราะสมาธิ นี่ปัญญาที่มีความสำคัญคือปัญญาตัวตัดโลกนี้ตัดเทวโลกพรหมโลกต้องการนิพพานจุดเดียว แต่ว่าทุกอย่างที่พูดมานี้ บรรดาญาโยมพุทธบริษัทฟังแล้วก็เข้าใจยาก วิธีจะให้เข้าใจง่ายคือต้องฝึกกรรมฐานให้ได้ทิพยาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้เราฝึกมโนยิทธิ ถ้าทุกคนได้มโนยิทธิได้ทิพยานไปเบื้องต้นไปไหนก็ไปได้ไปสวรรค์ก็ได้ไปพรหมโลกก็ได้ไปนิพพานก็ได้ ไปแดนนรกเปรตสุรกายก็ได้และชาติก็ได้ทุกอย่างต้องการรู้รู้ได้หมด อย่างนี้ การไปนิพพานเป็นของไม่ยากเพราะเราเห็นหมด วิธีปฏิบัติ มโนยิทธิก็หนึ่งอันดับแรกรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้าภาวนาตามวนะมะปะทะ ให้ใจออกภาวนาตามวนะมะ ขอโทษให้ใจเข้านึกวนะมะให้ใจออกนึกปะทะภาวนาสี่คำแต่ว่าเป็นคู่ หรือว่าเวลาให้ใจเข้านึกตามลมให้ใจวนะมะ เวลาให้ใจออกนึกตามลมให้ใจว่าปะทะ เวลาที่รู้ลมหายใจเข้าใจออกก็ดี ภาวนาตามก็ดี เวลานั้นขบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคน จงทำจิตให้สงบอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาด เวลานั้นถ้าอยากรู้อยากเห็นเข้าจิตจะเฟื่องอารมณ์จะฟุ้งซ่านไม่มีสมาธิ เธอต้องรู้แต่ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้คำภาวนาเป็นการทรงทำจิตให้ทรงตัวในด้านสมาธิ แต่ว่าในการฝึกใหม่ๆแต่ความจริงการภาวนานี่ครูก็จะแนะนำให้ภาวนาประมาณ10 นาที เพื่อเป็นการทรงสมาธิทำสมาธิให้ทรงตัวเพื่อความเป็นทิพย์ของจิต และ10 นาทีนี่ขบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็จงอย่าคิดว่าเวลามันเร็วไป มันก็ไม่แน่เหมือนกันบางทีรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกภาวนาตาม ให้ใจเข้านึกว่านะมะใจออกนึกพาทะ พอเดี๋ยวเดียวอารมณ์อย่างอื่นก็เข้ามาแทรก แล้วก็นึกอย่างอื่นเรื่อยๆไปเป็นธรรมดาของจิต เพราะมันเผลอ แต่ว่าพอเรารู้สึกตัวขึ้นมาก็อย่าเพิ่งตำหนิตัว เริ่มจับต้นใหม่ให้ใจเข้านึกว่านะมาจะออกนึกพาทะ อย่างนี้เรื่อยๆไปแต่ว่าสมาธิที่ทำอย่าให้แน่นเกินไป ใช้อารมณ์เบาๆพอสบายๆมีความรู้สึกนึกคิดได้ ถ้าถึงเวลาจริงๆครูก็จะเข้าแนะนำขณะที่มีคนเข้าไปนั่งกลางวงหรือนั่งข้างๆแสดงว่าคนนั้นจะเข้าไปแนะนำเวลานั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน เลิกภาวนา เลิกรู้ลมหายใจเข้าออก ตั้งใจฟังคำแนะนำเขาจะแนะนำธรรมะในด้านการตัดกิเลส ขณะที่ตั้งใจฟังธรรมะในขณะที่ในด้านการตัดกิเลสอยู่ เวลานั้นจิตจะว่างจากกิเลสทีละน้อยละน้อย เมื่อจิตว่างจากกิเลสพอสมควรจิตใจก็เริ่มเป็นทิพย์ ทุกคำว่าทิพยาในใจเป็นทิพย์ไม่ใช่ดวงตาเป็นทิพย์ ใจเป็นทิพย์ก็หมายความเราจะใช้กำลังใจรู้อะไรทุกอย่างได้ใจสามารถจะเห็นผีก็ได้เห็นเทวดาก็ได้เห็นนางฟ้าก็ได้เห็นพรหมก็ได้ เห็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายก็ได้อันนี้ปัจจุบันด้านหน้า ต่อไปเราสามารถเราต้องการระลึกชาติแล้วก็ระลึกชาติได้ เห็นคนคนนี้ก่อนเกิดมาจากไหนเราทราบ จึงทราบว่าคนตายแล้วตายไปอยู่ที่ไหนเราทราบ สามารถทำได้หลายอย่าง ต่อเมื่อครูก็เห็นว่าความเป็นทิพย์เกิดขึ้นเขาจะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้าง อันนี้ก็ถามเรื่องเทวดานางฟ้าหรือพรหมหรือพระอริยเจ้าที่มาอยู่เขาจะมาช่วย ให้ทุกคนให้เชื่อความรู้สึกทันทีความรู้สึกแรกนั้นไม่ผิด ถึงแม้ว่าอารมณ์จะไม่เห็นแต่ความรู้สึกจะบอกตรงก็ใจเป็นทิพย์ ถ้าก็ถามว่าท่านมีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้างถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามี ถ้าก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ความรู้สึกว่าผู้หญิงผู้ชายก็ตอบตามนั้น ถ้าก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าแต่งตัวสีอะไรเมื่อมีความรู้สึกแบบไหนก็ตอบตามนั้น นี่ว่ากันทุกคนที่มีสมาธิเป็นความเป็นทิพย์น้อย ถ้าคนที่จิตสะอาดไปกลาง เมื่อความรู้สึกเกิดขึ้นจิตจะเห็นภาพจะไม่ชัดเจนนะ ให้ตอบตามความรู้สึกของจิต แต่คนที่จิตสะอาดสูงสุดจิตจะมีความรู้สึกว่าจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก หลังจากนั้นครูก็จะแนะนำให้ไปพระจุลามณีเจดีย์สถาน อันเป็นสถานที่นมัสการของเทวดาและพรหมที่นั่นทุกคนจะพบพระพุทธเจ้า จะพบพระอรหันต์จะพบเทวดาและพรหม ในเมื่อนมัสการท่านเสร็จเขาก็อาจจะให้แนะนำในการตัดกิเลสอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพื่อความสะอาดของจิต หลังจากนั้นจะแนะนำปณิพานนี่สำหรับคนใหม่ ถ้าคนเก่าก็ตั้งใจคิดว่าชาตินี้ทั้งชาติเราเกิดมาเป็นคนเต็มด้วยความทุกข์ ขึ้นชื่อว่ามนุษย์โลกเป็นทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการมาอีก เทวดาหรือพรหมมีความสุขจริง แต่ความสุขไม่นานหมดบุญวาสนาบารมีก็ลงมาใหม่เราไม่ต้องการเราต้องการนิพพาน หลังจากนั้นก็จับพระรูปประสงค์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใสตามกำลัง ตั้งใจไว้ที่นิพพานรอคอยครูผู้แนะนำอย่างนี้ครูแนะนำเวลาเขาแนะนำจริงทุกคนจะมีสภาพแจ่มใสมาก กระบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเวลานี้หมดเวลาแล้ว ขอให้หันหน้าไปทางพระพุทธรูป และตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน ต่อนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจที่สวดมนต์ อีทังปุญญะพลัง ใด ที่พระเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว ในชาติก่อนก็ดี ในชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้ ตราบเท่า เข้าสู่นิพพาน และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย สาข้าพเจ้า เทพเจ้าทั้งหลาย ผู้สากลพิภพ พญายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลาย พญายมราช จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศล ของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเถิด และของที่ส่วนกุศลนี้ ให้แก่ท่านทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว เสวยความสุขที่ก็ดี เสวยความทุกข์ที่ก็ดี เป็นญาติก็ดี เป็นญาติก็ดี ท่านทั้งหลาย จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ ได้รับประโยชน์